โอ้ยแบบนี้ที่ปลาชอบกินแท่งเนี้ย
อืม รูปเพื่อการโฆษณาเท่านั้น
มันเป็นพวกเคบับเนอะอันละประมาณ40กว่าก็ประมาณ80ก็คูณ
80บาท
อยากกินน้ำสดชื่นสดชื่นมีไหมคะ
2ไป 8 90 มีน้ำเปล่าได้ไหมคะคือตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปไฮยาโซเฟียนะปรากฏว่าคิวยาวปีดตั้งแต่ตรงนู้นปรึบปรึบมานี่เลยไกด์เลยบอกว่าเดี๋ยวไป
อืม
กลับบ้านไม่ไปละ
ไม่ใช่ไปที่อื่นกันเดี๋ยวเดินไปพระราชวังทอปกาปึก่อนนี่ไอติมตุรกีไอติมตุรกีเนี่ยบางคนก็เรียกว่าเป็นไอติมกวนบาทาเพราะว่า
อืม อืม
มันน่าโมโหจริงๆนะเคยดูอ่ะมันเป็นเราอ่ะเราต้องโมโหแน่เลยมันไม่ให้สักทีอ่ะ
เขาจะตัดอย่างเงี้ย
ไม่เจหนูฝึกซ้อมนะหนูซื้อนะถ้าเขาหยิบให้ส่งให้ข้างบนหนูปั๊บข้างล่างปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะ
หรือว่าตะครุบเลยอย่างนี้ได้ป่ะ
บางทีถ้าเกิดเราเตรียมตัวมาอย่างดีใช่ไหมคะเขาอาจจะให้ธรรมดาก็ได้
ไอติมนะคะ ฮัลโหล เอาอะไรช็อกโกแลตเนาะ
โอ้ทำเลย
How much for one?
30, 40, 50.
เอาแบบไหน
ดูที่
30
Yeah.
แบบ one อ่านเอารสอะไรช็
Vanilla, chocolate, lemon,
อกโกแลต
ไทเมล
คาราเมล
caramel. Okay. Are you ready?
เนี่ย
Take it, please.
เอ้
โอ๊ย
ย
Yeah, 1, 2, 3.
<laughs>
Where is the
เอายังไม่ได้
ไทย
Thailand.
<laughs> เขาจะให้เราไหมอ่ะ
Come, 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 take it.
เอาไม่ได้เข้าไปใกล้ๆลูก
Kakai, look.
ใกล้ๆลูก
Kakai, look. Bobby Kakai, look.
<laughs> จะได้ไหม จะได้กินไหม
Take it.
อ๋อ
My
โอ๊ยตายแล้วโอเค thank you โอเคเพ เป็นยังไงบ้าง
มันก็อร่อยนะคะ
มันเหนียวใช่ป่ะไอติมอ่ะ
ใช่ค่ะมัน
ไม่งั้นเขาจะทำแบบนั้นไม่ได้เนาะ
เออมันไม่เลอะมือด้วยตอนที่เอามาแปะๆอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อกี้เขามาจิ้มหนูเหรอ
ใช่ใช่
แล้วหนูรู้สึกโมโหไหมเวลาที่เขาไม่ให้หนูสักที
ไม่นะคะ
รู้สึกเขอะขำเหรอ
ขำขำค่ะ
เป็นไงคะ
ราคา30ก็คือ60 บาทโดยประมาณนะคะ เขาก็อุ้ยไหลละลายรุนแรงคาราเมล
นี่รสอะไรอ่ะ
ก็จะมีหลายรสอร่อยไหมไอติมมันจะเหนียวเหนียวนะเขาถึงได้แปะแล้วห้อยไปห้อยมาได้เดี๋ยวจะมากินไอติมจาลาโต้นะคะไกด์เขาบอกว่าอร่อยกว่าไอติมตุรกีอ่ะมีรสอะไรบ้าง
อร่อยไหม เอาช็อกโกแลตให้ป้าหนึ่งครับนี่
ไหน ช็อกโกแลตเหรอ อันนี้พิทาชิโอใช่ป่ะ
น้ำมันช็อกโกแลตใช่ป่ะ
อันละ30อันละ30ป่ะป๊า
60 บาทราคาเท่าไอติมตุรกี
ใช่ใช่อันนี้นะคะแบงค์50 Turkish lira ค่ะแต่ว่าถ้วยเนี้ย20เท่านั้นไม่ใช่30 20ค่ะ
แม่สั่งช้อน
อ้าวตกลงไม่ใช่อันละ15อ้าวอ๋อไม่รู้ทำไมอ๋อชื่อสีมันจางมากถ้า1ลูก15 2ลูก30คือเรามองไม่เห็นตรงนี้ เราก็เลยนึกว่าลูก
ถ้าเกิดลูกละ 30 บาทถูกนะ
ถูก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 โอเคของที่ระลึกเป็นตุ๊กตาแมวเห็นไหม
หมาก็มีนะ
ที่นี่หมาก็มีแต่แมวเยอะกว่า เขาชอบมากเขาชอบแมวมาก
นี่ไงมี
หลายสิ่งเลย นี่เริ่มเจอ Evil Eye แล้วเห็นไหมมีเป็นพวกผ้าเยอะ นี่รองเท้าตุรกี มีชุดด้วยชุด แมวน้อยอีกแล้วอุ้ยตัวนี้น่ารักด้วย ลายสวย มาถึงแล้วพระราชวังทอปกาปึ ทอปกาปึแปลว่าปืนใหญ่ เพราะว่าเมื่อก่อนมันจะมีปืนใหญ่อยู่ข้างหน้านะคะ เขาบอกว่าพระราชวังทอปกาปึเนี่ยนะคะ เป็นพระราชวังแห่งสุดท้ายของราชแบบของกษัตริย์ออตโตมันนะตอนหลังนี่ย้ายไปที่ พระราชวังโดมาบาเช่ บางทัวร์เขาพาไป แต่ทัวร์ของเราไม่ได้พาไป เพราะว่าทัวร์เราไม่ครอบคลุม นะคะ <laughs> เราไม่ได้ซื้อทัวร์แบบไปโดมาบาเช่ พระราชวังทอปกาปึเนี่ยนะคะอยู่ใน location ที่สวยงามมาก ๆ เลย เพราะว่าอยู่ริมทะเลค่ะ ทะเลเนี่ยก็คือทะเลบาบาร่าค่ะ บอกว่าข้างในจะสวยมาก เพราะว่ามันติดทะเล เมื่อก่อนจะมีเฉพาะกษัตริย์กับราชวงศ์ที่จะได้เห็น เพราะว่าวิวคือดี แต่ตอนนี้เป็นพิพิธภัณฑ์แล้วเราก็เข้าไปดูได้ เดี๋ยวไกด์จะนำเราเข้าไปนะคะ ดอกม่วงนี่สวยมากเลยอ่ะ
วางสี่ทิศ
ดอกดาวเรืองเต็มเลยค่ะ
ไม่ใช่ เมื่อก่อนนะเรา
ไม่ใช่ดาวเรืองนี่เขาดูสีม่วงอยู่
เมื่อก่อนตอนอยู่อเมริกาที่บ้านอาอีเราปลูกด้วย
เหรอ
ปีหนึ่งมาออกครั้งหนึ่งแต่ข้างบ้านเขาออกกันใหญ่เลยอะเราออกมาช่อเนี่ยเราก็ดีใจแต่แย่อยู่แล้ว
คล้ายๆผักเสี้ยนไง
น่ารักมากเลยเนาะสวยดีเต็มเลย
แต่มีดอกดาวเรืองเต็มไปหมดเลยค่ะ
ดาวเรืองดาวเรืองไม่เป็นธรรมดาชอบอันนี้อันนี้สวย
อืม
พระราชวังทอปกาปึเนี่ยนะคะเขาก็จะมีอยู่4 courtyard เมื่อกี้เราเดินผ่านก่อนเข้า gate ตรงตั๋วอันนั้น1ใช่ป่ะอันนี้2แล้วเดี๋ยวกำลังจะเข้าไป3และ4 3กับ4เป็นชั้นใน1กับ2เป็นชั้นนอก ที่เห็นอยู่ด้านขวานี้ก็คือเป็นโรงครัวค่ะ ก็คือว่ามีคนทำงานเมื่อก่อนเนี่ยในสมัยก่อนนะประมาณแบบ700คนเพื่อเลี้ยงทำเลี้ยงคนในพระราชวังเนี่ยสมัยศตวรรษที่16 15 16อ่ะมีคนอยู่ในวังประมาณ 4,000 คนไง
เป็นพวกทหารอ่ะ
สุลต่านก็คือมันก็จะเป็นวังสุลต่านเชื้อพระวงศ์ข้าราชบริพารอะไรแบบนี้ไง นี่อาคารห้องสมุดนะคะ library นะในตึกต่างๆอ่ะก็จะมีเป็นแบบพวก museum โชว์นู่นนี่ให้ดูใช่ไหมหรือจะดูแต่วิวก็ได้ แล้วก็ ตึกพวกนี้ก็จะสร้างตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 15 16 แต่ว่ามันก็มีการสร้างเพิ่มบางตึกก็อาจจะสร้างศตวรรษที่ 18 19 อะไรก็ได้แล้ว แต่ว่าสุลต่านเขาจะใช้งานหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ค่ะพิมพ์เดินไปไหนคะ มานี่กัน เขาบอกว่าตรงเนี้ยแบบว่าเชื้อพระวงศ์มานั่งดินเนอร์ชมวิวกัน จริงๆแล้วเมื่อก่อนน่ะก่อนโควิดอ่ะมันจะมีร้านกาแฟข้างล่างป้าเห็นปะ เออลงไปได้แต่ตอนนี้เขาปิดไงแต่เราก็ถ่ายรูปจากบนนี้ได้
นี่เปรียบเสมือนจิ๋วเรามาเที่ยวแบบว่าวัดพระแก้วพระราชวังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ของเมืองไทยอ่ะนึกออกไหม
ฝรั่งมาเขาก็จะมาทัวร์วัดพระแก้วกันอะไรอย่างเงี้ยนี่มันจะมีลานเห็นไหมมีลานเขามานั่งดินเนอร์ชมวิวซึ่งตรงเนี้ยวิวเนี้ยสวยมากเพราะว่า
ไม่ค่อยสวยนะแคมูลเนี่ย
ไม้ต้นตอนนี้ต้นไม้มันเยอะหรือเปล่าคือมันเป็นทะเลในขึ้นมาใช่ป่ะแล้วมันมองไปมันก็เห็นเมืองเห็นว่าเห็นเมือง ขึ้นไปเป็นเนินอย่างนี้เลยเห็นป่ะเมืองมันสวยนะ แล้วมีสะพานแขวนตรงนั้นด้วยแต่สมัยก่อนคงไม่มีนะสะพานแขวน นี่มี
เดเบตนั่งชมวิว
เดเบสเอาไว้นั่งชมวิวได้ ชมเห็นวิวโกลเด้นฮอล นี่ไงเป็นกระเบื้องสีฟ้าเหมือนกันนะใช่ไหมก็เป็นกระเบื้องสีฟ้าจะได้เห็นว่าลายของกระเบื้องอ่ะพี่อูลายของกระเบื้องอ่ะเป็นทิวลิปคาร์เนชั่นกุหลาบอะไรพวกนี้มันจะเป็นแบบลายสไตล์ตุรกีค่ะเขาบอกว่าในนี้นะจะมีเป็น ห้องที่โชว์แบบว่าเครื่องลายครามของจีนด้วยนะเพราะว่าเหมือนกับว่าจีนส่งมาบรรณาการให้กับสุลต่าน เมื่อก่อนสุลต่านเนี่ยยุคออตโตมันคือยิ่งใหญ่มากนะจริงด้วยนี่มันเป็นหินชนิดหนึ่งอุ้ยเย็นเจี๊ยบเลยอะ
อุ้ย
เย็นเจี๊ยบนี่แล้วอันนี้เป็นหินอีกแบบหนึ่งหินสีชมพู
กิน
ก็เย็นเหมือนกันหินทั้งก้อนเลยอันนู้นเป็นหินเขียวๆเป็นหินอ่อนหมดเลยนะ โหแล้วเป็นหินทั้งก้อนอะแบบว่า Amazing
อุ้ย
อ๋ออันนี้มันเป็นกระจก
แม่เสียวไหมคะ
เขาทำไว้ให้เราข้ามไปเพราะว่า เดี๋ยวเหยียบแล้วมันพังอย่างนี้หรือเปล่า ไม่เสียวมันสูงแค่นี้เองลูก นี่ก็เป็นหินอ่อนนะสีเขียว มีหลายต้นเป็นแบบนี้หุย เขาหินมาเรียง
อันนี้คือเขาเลี่ยงเลยเหรอคะ
ใช่เขาเรียงลงไปบน
ฮะ หนูนึกว่าเขาก็เทไปแล้วค่อยมาระบายสีตามหิน
ปูนอ่ะ ไม่ใช่ เขาเรียงเลยดูดิ
ฮะ
อันนี้น่าจะเป็นแบบรูปปั้นสุลต่านสมัยก่อนนะคะ
หุ่นหรือคนจริงคะเนี่ย
หุ่นค่ะหุ่นคนจริงใครจะมายืนนิ่งงันขนาดนี้ล่ะลูก ข้างในก็มีห้องหนึ่งเขาจะแสดงนิทรรศการนาฬิกาโบราณ หูนะท่าทางจะมูลค่ามหาศาลเนอะดูอันนี้ดีฝังมุกด้วยอ่ะ มีน้ำมะนาวเอามา
เท่าไหร่คะ
Frozen how much for the frozen lemonade
Finish frozen. Electricity problem.
อ๋อไม่มีเครื่องมีปัญหากินไม่ได้จะกินได้แต่น้ำพวกนี้เท่านั้นเจอแล้วเลมอนเนดที่มันเป็นน้ำเนี่ย มันน่าจะ55นะ
100 บาท
เออ
ได้
โอเค
ลองดูหนึ่งแก้ว
Can I have one of this? This is lemonade, right?
Yeah, this is lemonade. This is very, very. It has strawberry cherry mix.
อ๋ออันนี้ เบอร์
I like this.
อันนี้เป็น tea แบบ mix berry แต่อันนี้เป็นเลมอนเนด
อะไรมันเหนือเลย
คนขายเขาบอกเขาชอบกินอันนี้
Do you wanna try?
เก อ๋อเขา
Together. Do you wanna try?
ได้ได้
โอเค โอเค thank you เขาให้ชิมเขาให้ชิม
อืมอร่อย
เป็นไงครับ
อร่อยเหรอ
ลองชิมดู
Taste.
ขอ taste ด้วย
I like this.
เอาไปอย่าง เอามาอย่างละแก้ว
Yeah.
This is lemonade.
มั้ย
อืม
You are from Korea?
No, Thailand.
Thailand.
เลมอนเนดก็อร่อย
ชอบอันนี้มากกว่า
ป้าเอาอันนี้พิมพ์เอาอันนี้แล้วกันนะ โอเค get one of this and one of this
Okay.
<laughs>
<laughs>
จะชิมทำไมเขาบอก
เออเราจะชิมทำไมวะ เราจะใช้ได้ใช้เงินลีลาเป็นครั้งแรกแล้วนะคะ เรามีอยู่แบงค์เรามีแบงค์200
Yeah, you can pay my friend.
อ๋อ inside โอเค
Yeah.
มันไม่มีน้ำแข็ง แล้วก็จะจืดๆ เป็นรสชาติของธรรมชาติค่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าหวานๆนี้มันก็จะเหมือนใส่น้ำเชื่อมไง จำได้ปะที่เราไปอิตาลีแล้วไปกินนั่งกินเลมอนเนดบนที่หมู่บ้านชิงเคเทเร่อะ
ไม่เคยนะ
เคยกินเลมอนเนดคั้นสดจากสวนหลังบ้านเขาอ่ะ กินไปแล้วอึ้งเลยอ่ะ
ทำไมอะ
คือมันจืดมาก <laughs> เหมือนเขาคั้นสดอ่ะ แต่มันเขาคือเขาไม่ผสมอะไรมันจืดเปรี้ยวอ่ะจำได้ปะ